Hanoxol ดีไหม ซื้อที่ไหน hanoxol เป็นอาหารเสริมที่ปฏิวัติวงการซึ่งออกฤทธิ์อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพในการรักษาริดสีดวงทวารประสิทธิภาพของมันเกิดจากผลกระทบที่ครอบคลุมในร่างกายและส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งประกอบด้วยสารยาที่มีความเข้มข้นสูงเท่านั้น hanoxol บรรเทาอาการปวดอาการคันและการแสบร้อนอย่างสมบูรณ์เสริมความแข็งแรงให้กับหลอดเลือดและเส้นเลือดฝอยลดการอักเสบฟื้นฟูการไหลเวียนโลหิตหยุดการตกเลือดในทวารหนัก และ ทำให้การใช้ห้องน้ำเป็นเรื่องง่ายขึ้นแต่ hanoxol ได้ผลจริงหรือไม่ คำตอบคือใช่ หลายคนที่ใช้ hanoxol รายงานว่าพวกเขาได้บรรเทาอาการและสามารถกำจัดริดสีดวงทวารที่ก่อกวนพวกเขามาได้อย่างมีนัยสำคัญทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเขาดีขึ้นอย่างมาก อาหารเสริมนี้ไม่ใช่เพียงผลิตภัณฑ์ธรรมดาที่มีสารทั่วไปที่พบในผลิตภัณฑ์รักษาริดสีดวงทวาร hanoxol ประกอบด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติที่มีความเข้มข้นสูงทำให้มันไม่เพียงแต่มีประสิทธิภาพสูงแต่ยังปลอดภัยอย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้ hanoxol จึงถือว่าเป็นยาธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมสำหรับการป้องกันและรักษาริดสีดวงทวารมันไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดๆและสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงส่วนผสมของมันปลอดภัยต่อสุขภาพโดยสมบูรณ์มอบผลลัพธ์ที่รวดเร็วและไม่เคยมีมาก่อนซึ่งเป็นหนึ่งในข้อดีที่สำคัญที่สุดของมัน hanoxol ได้รับการรับรองและผลิตในสถานที่ผลิตที่ทันสมัยที่สุดซึ่งได้รับการตรวจสอบตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดหากคุณกำลังมองหาวิธีการรักษาริดสีดวงทวารที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย hanoxol อาจเป็นคำตอบที่คุณค้นหา นอกจากนี้มันยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีราคาที่เข้าถึงได้อย่ารอช้าเข้าถึงเว็บไซต์ทางการของผู้ผลิตที่มีลิงก์อยู่ในคำอธิบายของวิดีโอนี้และค้นพบว่า hanoxol สามารถช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณกำจัดริดสีดวงทวารให้หมดไปอย่างไร เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จาก hanoxol อย่างเต็มที่มีส่วนลดพิเศษ 50% ให้สำหรับช่วงเวลาจำกัด ดังนั้นรีบดำเนินการขจัดความไม่สบายที่ริดสีดวงทวารทำให้เกิดขึ้นและปรับปรุงคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ ขอบคุณที่รับชม